Single Being Podcast about living your best single life โดยหมอผิงแพทย์หญิงธิดาการรุจิพัฒนกุล
วันนี้นะคะ หมออยากจะมาเล่าให้ฟังถึงเรื่องที่ค่อนข้างใกล้ตัวมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือพลาสติก หลายคนอาจจะเคยได้ยินรู้อยู่แล้วแหละเรื่องสิ่งแวดล้อม แต่เรื่องของผลกระทบต่อร่างกายเรื่องของสุขภาพน่ะ มันมีหลายเสียงนะ มันก็มีเสียงแตก มันก็มีทั้งเสียงที่พูดถึงเรื่องความน่ากลัวความอันตรายภัยเงียบของมัน กับเสียงที่บอกว่ามันไม่ได้เป็นอะไรหรอก ร่างกายเรารับกินเข้าไปแล้วก็ขับถ่ายออกมา ทีนี้วันนี้หมอจะมารีวิวให้ฟังค่ะว่า paper ในปัจจุบันงานวิจัยต่างๆในปัจจุบันเนี่ยเขาว่าอย่างไรกันบ้าง สรุปแล้วเราต้องกลัวหรือไม่ต้องกลัวและจะปฏิบัติตัวอย่างไรนะคะ ในยุคพลาสติกแบบนี้
ดีที่อยู่เดี่ยว Presented by ไทยประกันชีวิต
สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับหมอผิงแพทย์หญิงธิดาการรุจิพัฒนกุล และ Single Being Podcast ที่อยากให้คุณสนุกแล้วก็มีความสุขกับการฟังในทุกๆครั้งค่ะ วันนี้นะคะ หมออยากจะมาเล่าให้ฟังถึงเรื่องที่ค่อนข้างใกล้ตัวมากๆเลยนะคะ จริงๆมันเป็นสิ่งที่พวกเราทุกคนสัมผัส ในชีวิตประจำวันทุกๆวัน นั่นก็คือพลาสติกนะคะ หมอเชื่อว่าไม่มีใครหรอกที่จะแบบอยู่ทั้งวันโดยที่ไม่ได้สัมผัสอะไรเลยกับสิ่งใดๆที่เป็นพลาสติกนะคะ ไม่ว่าจะจากขวดน้ำภาชนะบรรจุอาหาร เสื้อผ้าเฟอร์นิเจอร์นะคะ ยังไงก็ต้องสัมผัสแหละ คือทั่วโลกเนี่ยตามสถิติแล้วอ่ะอัตราการใช้พลาสติกมันเพิ่มขึ้นทุกปีทุกปีนะคะ ถ้าในระดับโลกเลยเนี่ยเขาว่ากันว่าปีนึงนะเรามีการสร้างแบบผลิตพลาสติกถึง 368 ล้านตันนะคะ เอาเฉพาะประเทศไทยดีกว่า เฉพาะประเทศไทยเนี่ยเราผลิตขยะพลาสติกนะคะปีละประมาณ 2 ล้านตันนะคะ หรือคิดเป็น 12% ของขยะทั้งหมด ซึ่งมันไม่ใช่น้อยๆเลยนะ เราผลิตขยะเหล่านี้ออกมาแล้วเนี่ย คำถามคือขยะเหล่านี้เมื่อเราใช้เสร็จแล้ว แล้วทิ้งเป็นขยะแล้ว แล้วมันไปไหน แล้วมันส่งผลอย่างไรกับสิ่งแวดล้อม แล้วส่งผลอย่างไรกับตัวเราบ้างนะคะ ซึ่งจริงๆอ่ะหมอว่าหลายคนอาจจะเคยได้ยินรู้อยู่แล้วแหละเรื่องสิ่งแวดล้อม แต่เรื่องของผลกระทบต่อร่างกายเรื่องของสุขภาพน่ะ มันมีหลายเสียงนะ มันก็มีเสียงแตก มันก็มีทั้งเสียงที่พูดถึงเรื่องความน่ากลัวความอันตรายภัยเงียบของมัน กับเสียงที่บอกว่ามันไม่ได้เป็นอะไรหรอก ร่างกายเรารับกินเข้าไปแล้วก็ขับถ่ายออกมา ทีนี้วันนี้หมอจะมารีวิวให้ฟังค่ะว่า ใน paper ในปัจจุบันงานวิจัยต่างๆในปัจจุบันเนี่ยเขาว่าอย่างไรกันบ้าง สรุปแล้วเราต้องกลัวหรือไม่ต้องกลัวและจะปฏิบัติตัวอย่างไรนะคะ ในยุคพลาสติกแบบนี้ ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจกันก่อนนะคะว่าเจ้าขยะพลาสติกหรือ plastic waste ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย สุดท้ายแล้วอ่ะมันก็จะย่อยสลายนะคะ แล้วก็กลายจะเป็นสิ่งที่เรียกว่า Microplastic ก็คือไซส์ที่น้อยกว่า 5 มิลลิเมตรนะคะ 5 มิลลิเมตร หรือนาโนพลาสติกก็คือน้อยกว่า 0.1 ไมโครเมตรนะคะ เอาเป็นว่ามันเล็กมากๆอ่ะ มันกลายเป็นเล็กมาก เป็นพลาสติกที่เราอาจจะไม่ได้เห็นได้ด้วยตาเปล่า แต่ว่ามันอยู่ใน รอบๆตัวเราเนี่ยค่ะมันอยู่ในแหล่งน้ำตามธรรมชาติต่างๆนะมันอยู่รอบๆตัวเรา ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะมันเกิดจากอะไรได้บ้าง ถ้าแบ่งตามทฤษฎีอ่ะก็จะเป็น primary source คือเกิดจากการที่ผลิตโดยตรงเลยเพื่อใช้งานก็คือมนุษย์เราอ่ะตั้งใจผลิตไอ้พวก Microplastic เหล่านั้นออกมานะคะเพื่อที่จะเอามาใช้งานเช่นเป็นแบบ microbeads ในโฟมล้างหน้าหรือว่าพวกสครับผิวเวลาที่เราสครับเนี่ยหรือว่าพวกยาสีฟันพวกนี้ก็คือเราตั้งใจผลิตมาเพื่อใช้งานกับ secondary source ก็คือมันเกิดจากการย่อยสลายจากพลาสติกขนาดใหญ่นะคะซึ่งการย่อยสลายเนี่ยมันก็จะมีหลายรูปแบบนะมีทั้งการย่อยสลายด้วยแบบความร้อนเป็น thermal degradation การย่อยสลายด้วยแสงนะคะจากปฏิกิริยาต่างๆนะคะไอ้กระบวนการย่อยสลายเหล่านี้ก็คือเมื่อมันถูกทิ้งไปมันก็จะถูกย่อยสลายกลายเป็น Microplastic นาโนพลาสติกนะคะสุดท้ายมันก็ไปไหนนะคะมันก็จะไปสู่แหล่งธรรมชาติแหล่งน้ำตามธรรมชาตินะคะ ซึ่งพอไปสู่แหล่งน้ำตามธรรมชาติแล้วเกิดอะไรขึ้นคะมันก็เข้าไปสู่ food chain ของเราก็คือพวกสัตว์ทะเลทั้งหลายก็จะได้รับเข้าไปใช่ไหมคะสุดท้ายสัตว์ทะเลทั้งหลายใครรับประทานคะก็พวกเรารับประทาน <laughs> เราก็จะรับกลับเข้ามาอีกทีหนึ่งมันก็เลยเป็นกระบวนการอย่างนี้แหละเราทิ้งขยะไปนะขยะถูกย่อยสลายกลายเป็น Microplastic นาโนพลาสติกไปอยู่ในแหล่งน้ำตามธรรมชาติปลาเปอร์ก็รับเข้าไปแล้วเราก็ไปรับปลาเข้าอีกทีหนึ่งสรุปมันก็กลับเข้าตัวเรานะคะมันก็เลยเป็นอันนึงที่พบได้แล้วก็จริงๆเขาว่าน่าจะเป็นแหล่งใหญ่สุดแหละที่พวกเราเนี่ยรับมาอีกอันนึงก็คืออย่างจากขวดน้ำนะคะ อย่างจากขวดน้ำเนี่ยจริงๆมันมีงานวิจัยที่น่าสนใจในปี 2018 นะก็นักวิจัยก็ขยันมากเลยไปเก็บตัวอย่างขวดน้ำเนี่ย259 ขวดนะคะจาก 11 แบรนด์นะคะแล้วไม่ใช่แค่ประเทศเดียวค่ะไปเก็บมาหลากหลายเลย9ประเทศค่ะเพื่อที่จะดูว่าตัวอย่างน้ำในขวดพลาสติกเหล่านี้มี Microplastic ปนอยู่มากน้อยแค่ไหนก็คือน้ำดื่มที่พวกเราดื่มจากขวดพลาสติกเหล่านี้นะคะ ทายสิเท่าไหร่ 93% นะ 93% ของตัวอย่างเนี่ย นะคะมี Microplastic อยู่ ทีนี้ก็อย่าเพิ่งตกใจไปนะคะฟังให้จบก่อนแล้วค่อยสรุปว่าต้องตกใจหรือไม่ตกใจเพราะว่าไอ้การที่มีอยู่มันก็ยังไม่ได้บอกนะว่าจะเป็นอะไรกับเราไหมเอาเป็นว่ามันมีงานวิจัยว่ามันมีทีนี้ต้องเข้าใจก่อนนะคะว่ามันมีอยู่ตามธรรมชาติละมีอยู่ในแหล่งน้ำมีอยู่ในอาหารทะเลมีอยู่ในขวดน้ำที่เรากินอะไรต่างๆแต่มันเข้าสู่ร่างกายเราได้ทางไหนบ้างคือเขาสรุปได้ง่ายๆว่ามันมีอยู่3ทางที่ Microplastic หรือว่านาโนพลาสติกจะเข้าสู่ร่างกายมนุษย์ทางที่1ก็คือการสูดดมนะผ่านเข้าทางปอดทางที่2ก็คือการรับประทานเข้าไปทางที่3อันนี้หลายคนอาจจะไม่นึกถึงนะคือการสัมผัสทางผิวหนัง เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังว่าจะผ่านผิวได้หรอนะคะเอามาเรื่องการสูดดมก่อนนะคะคือต้องเข้าใจว่าปอดของเราเนี่ย มันจะมี ถุงลมเนาะซึ่งไอ้เจ้าถุงลมเนี่ยค่อนข้างบอบบางนะคะคือเวลาเราสูดอากาศเข้าไปมันก็มีโอกาสที่มันจะมี Microplastic นาโนพลาสติกเนี่ยอยู่แล้วก็พอเราสูดเข้าไปในปอดนะคะไอ้เจ้านาโนพลาสติกเนี่ยก็มีโอกาสที่จะผ่านปอดเข้าไปได้ซึ่งไอ้เจ้าเนื้อที่ปอดของเราอ่ะมันไม่ใช่น้อยๆนะคือแม้มันจะเป็นแบบเป็นถุงลมเล็กๆแต่ถ้ามาคลี่จริงๆแล้วอ่ะพื้นที่มัน150ตารางเมตรนะคะแล้วก็มันบางมากๆเลยมันบางในระดับที่ nanoparticle นาโนพลาสติกอ่ะ สามารถที่จะผ่านเข้าไป สู่กระแสเลือดได้นะคะนั่นก็เป็นหนึ่งในทางที่มีโอกาสเป็นไปได้แต่ว่ามันมากน้อยแค่ไหนปัจจุบันคนได้รับผลกระทบจากช่องทางการสูดดมมากน้อยแค่ไหนยังไม่มีข้อมูลว่ามันส่งผลกระทบมากน้อยแค่ไหนถ้าในทางทฤษฎีอ่ะมันเป็นไปได้มันเป็นไปได้นะแต่ยังไม่มีข้อมูลว่าพวกเราแต่ละคนเราสูดดมกันมากแค่ไหนนะคะแล้วก็เกิดผลกระทบกับร่างกายมากแค่ไหนอ่ะ ทีนี้มาสู่ทางที่2นะคะก็คือในทางการกินถามว่ากินแล้วเราดูดซึมได้ไหม คือมีงานวิจัยนะคะพบว่าการดูดซึมเนี่ยมันมีได้ราว 1.5 ถึง 10% ขึ้นอยู่กับขนาดขึ้นอยู่กับประเภทของนาโนพลาสติกนั้นๆนะคะนั่นก็แปลว่าถ้าเราทานอาหารที่มันปนเปื้อนเข้าไปเนี่ย มันก็จะมีโอกาสที่จะดูดซึมได้นะคะแต่ว่าอย่างหนึ่งก็คือพลาสติกที่ในงานวิจัยเอามาใช้เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นโพลีสไตรีนนะคะจริงๆแล้วในปัจจุบันเนี่ยพลาสติกที่พวกเราใช้กันนะมันก็จะมีหลายแบบมีทั้งโพลีเอทิลีนโพลีโพรพิลีนนะคะงานวิจัยในพลาสติกกลุ่มอื่นๆนอกจากโพลีสไตรีนเนี่ยมันยังไม่ได้เยอะในแง่ของการกินเข้าไปนะแล้วดูดซึมผ่านลำไส้หรือเปล่าแล้วก็อันที่3นะคะซึ่งน่าสนใจก็คือเรื่องของทางผิวหนังคือจริงๆเนี่ยต้องเข้าใจว่าผิวหนังของเราอ่ะมันก็จะมีเขาเรียกว่าชั้นที่ปกป้องผิวนะซึ่งชั้นปกป้องผิวของเราอ่ะจริงๆมันค่อนข้างปกป้องได้ดีนะค่อนข้างแข็งแรงนะคะคือไอ้ชั้นปกป้องผิวชั้น stratum corneum อะไรต่างๆเนี่ยมันปกป้องผิวได้ดีแต่ว่าเขาพบว่า Microplastic หรือนาโนพลาสติกเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ผ่านดูดซึมผ่านทางผิวหนังแต่ว่ามันจะไปทางต่อมเหงื่อนะคะหรือว่าทางรูขุมขน ก็คือไปตามรูต่างๆหรือว่าถ้ากรณีว่าผิวหนังเราเนี่ยเกิดบาดแผลนะมันก็จะเข้าไปได้ ซึ่งอย่างที่หมอกล่าวในตอนต้นเนาะว่า primary source ของ Microplastic เนี่ยก็คือพวกเม็ดบีดหรือพวกสครับผิวต่างๆเวลาเราสครับเนี่ยพอสครับแรงๆเนี่ยมันก็เกิด injury เกิดการที่ทำให้ผิวมันเปิดใช่ไหมคะพอมันเปิดเนี่ยมันก็มีความเป็นไปได้มีโอกาสที่กลายเป็นว่าทำให้ Microplastic หรือนาโนพลาสติกต่างๆเนี่ยเข้าไปได้ง่ายขึ้นนะคะจากการที่ผิวมันมีการบาดเจ็บเกิดขึ้นรวมถึงเนี่ยแหละตามท่อต่อมเหงื่อนะคะตามรูขุมขนนะคะก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้ทีเนี้ยเรารู้แล้วว่ามันมี3ทางด้วยกันในการที่ Microplastic นาโนพลาสติกจะเข้าสู่ร่างกายเราได้ถามว่าเข้าไปแล้วมันเกิดอะไรขึ้นอันนี้น่าสนใจค่ะถ้าตามทฤษฎีเนี่ยเจ้าพวกนี้มันทำให้เกิด1ก็คือการอักเสบในร่างกายเรา เกิดการหลั่งของสารก่อการอักเสบขึ้น ซึ่งเป็นการอักเสบที่มันไม่ได้มีอาการนะ มันเกิดขึ้นระดับเซลล์น้อยๆ แต่ไอ้การอักเสบที่เกิดขึ้นเนี่ย ถ้าใครที่ติดตามหมอมาตลอดก็จะทราบว่าโอเค การอักเสบเป็นหนึ่งในกลไกที่ทำให้ร่างกายเราแก่เร็วนะคะ แล้วก็เพิ่มความเสี่ยงต่อโรคต่างๆ เช่นโรคหลอดเลือดหัวใจนะคะ ดังนั้นเนี่ย ถ้ามันเข้ามาได้จริงแล้วก่อให้เกิดการอักเสบจริงเนี่ย ก็น่าจะส่งผลเสียกับสุขภาพ 2 ก็คืออนุมูลอิสระ อนุมูลอิสระเนี่ยมันเป็นอะไรที่ทำให้เซลล์ของเราเนี่ยมันแก่เร็วขึ้นนะคะ เพิ่มความเสี่ยงต่อโรคต่างๆ ซึ่งเขาก็พบว่าไอ้เจ้านาโนพลาสติกเนี่ยมันไปเพิ่ม oxidative stress นะ เพิ่มอนุมูลอิสระในร่างกายได้ นอกจากนี้ยังพบว่ามันทำให้เกิดการเสียสมดุลของประชากรแบคทีเรียในลำไส้ใหญ่ มาอีกแล้วจ้ะ <laughs> gut microbes ถ้าใครที่ฟังกันมาตลอดก็จะเห็นว่าไอ้เจ้า gut microbes ซึ่งมันยุ่งกับเขาไปทุกเรื่องเลยนะคะ คือ gut microbes หรือประชากรแบคทีเรียในลำไส้ใหญ่เนี่ยเป็นอะไรที่หมอเรียกว่าอวัยวะที่ถูกลืม เพราะว่ามันทำหน้าที่มหาศาลเลยในร่างกายเรานะ ไม่ว่าจะเรื่องของการดูดซึมสารอาหาร การขับถ่าย การสมดุลฮอร์โมน ความอ้วนความผอม สารสื่อประสาท อารมณ์ เรียกว่าทุกอย่างอ่ะ ก็การสมดุลของประชากรแบคทีเรียในลำไส้ใหญ่ก็จะทำให้ร่างกายเราสมดุล แต่ปัญหาก็คือพบว่าตัว Microplastic นาโนพลาสติกเนี่ยอาจจะไปทำให้ประชากรแบคทีเรียในลำไส้ใหญ่เนี่ยมันเสียสมดุล มันก็เลยเป็นผลเสียต่อสุขภาพอีก จริงๆมันยังมีอีกเยอะแยะ แต่หมอว่าไอ้3ข้อใหญ่ๆเนี่ยก็ร้ายแรงพอที่แบบ เราต้องคิดละนะคะว่าจะยังไง แต่ปัญหาก็คือว่าไอ้เจ้างานวิจัยที่เรามีในปัจจุบันส่วนใหญ่ที่เล่าๆมาเนี่ยหลายๆงานมันเป็นงานวิจัยในหลอดทดลอง แล้วก็หลายๆงานเนี่ยมันจะเป็นงานวิจัยในสัตว์ทดลอง งานวิจัยในมนุษย์แต่จริงๆมันยังมีไม่ได้เยอะ นอกจากมีไม่ได้เยอะแล้วอ่ะ ส่วนใหญ่อ่ะก็คือจะใช้โพลีสไตรีนในการศึกษาด้วยนะคะ ดังนั้นน่ะโพลีสไตรีนน่ะมันไม่ใช่อะไรที่ common ในการ use แบบทาง commercial ใช้ในทางการค้าในปัจจุบัน มันก็เลยทำให้เรายังไม่สามารถสรุปได้ว่าไอ้เจ้า Microplastic นาโนพลาสติกที่พวกเราต้องเจอในทุกๆวันเนี่ยไม่ว่าจะสูดดมเข้าไปกินเข้าไปหรือว่าสัมผัสผ่านผิวมันจะไปส่งผลกับสุขภาพร่างกายมากน้อยแค่ไหนคือยังรอการพิสูจน์ที่มากกว่านี้นะคะ คือหมอว่าถ้าอย่างเงี้ยหลักฐานมันมีอย่างนี้เนาะเราตั้งสติดีๆว่าโอเคมันมีหลักฐานในสัตว์ทดลองมันมีหลักฐานในหลอดทดลองส่วนในคนเนี่ยมันยังไม่แน่ไม่นอนถามว่ามันเข้าสู่ร่างกายได้ไหมเข้าสู่ร่างกายได้แน่ๆแต่เข้าไปแล้วทำอะไรกับเราหรือเปล่าอันนี้ต้องรอคำตอบ แต่ถามว่าแล้วเราจะทำอะไรได้หมอว่าถ้าอย่างนั้นนะจริงๆอ่ะคือเราก็ลดการใช้มันก็ดีนะเพราะอย่างน้อยที่สุดมันดีกับสิ่งแวดล้อมแน่นอนอยู่แล้วนะคะแต่ส่วนจะไม่ดีกับร่างกายเราแค่ไหนอ่ะเดี๋ยวรออีกสักพักนึงก็น่าจะมีข้อมูลต่างๆออกมาทีนี้เราจะลดการรับ Microplastic นาโนพลาสติกเข้าสู่ร่างกายอย่างไรได้บ้างก็ตามนี้เลยหนึ่งอย่างในเรื่องของเราบอกว่าเราสูดดมมันได้ใช่ไหมคะสูดดมมันจากพวกที่มันปนเปื้อนมากับพวก textile ต่างๆพวกผ้าพวกเฟอร์นิเจอร์อะไรเงี้ย หรือพวกฝุ่น ดังนั้นสิ่งที่เราทำได้ก็คือภายในบ้านพยายามที่จะดูดฝุ่นทำความสะอาด เปิดให้อากาศได้ถ่ายเท แต่ถ้าอากาศไม่ดี <laughs> PM 2.5 ก็ปิด แล้วก็เปิดเครื่องกรองนะ แต่ถ้าอากาศดีก็ให้เกิดการถ่ายเทของอากาศ แล้วก็ดูดฝุ่นเป็นประจำ เพราะว่าฝุ่นเนี่ยแหละก็คือจะมี Microplastic ปะปนอยู่นะคะ แล้วก็เครื่องฟอกอากาศนะ ก็แน่นอนเปิดเครื่องฟอกอากาศที่เมืองไทยนี่ทำงานหนักมาก สงสารเธอมากนะคะ ก็ควรที่จะเช็คนะในเรื่องของตัวเครื่องฟอกว่าจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนไส้กรองหรือยังนะคะ ฝุ่นเยอะหรือยัง แล้วก็ถ้าเวลาที่เราจะต้องออกไปสูดดมก็คอยเช็คอากาศเสมอวันไหนฝุ่นเยอะก็เลี่ยงๆ ส่วนในเรื่องของการรับประทานอาหารนะคะ ก็บอกว่าถ้าปลาใหญ่ปลาที่อยู่ในตอนบนของห่วงโซ่อาหาร มันก็จะมีโอกาสของการสะสมสิ่งต่างๆค่อนข้างเยอะ ดังนั้นเนี่ยก็อาจจะเลือกปลาเล็กนะคะ หรือว่าเลือกให้มันหลากหลาย กินให้มันหลากหลายกระจายความเสี่ยงไป แต่ว่าปลาใหญ่เนี่ยก็อาจจะลดได้ก็ลดนะคะ อันนี้ก็น่าจะช่วยได้อย่างหนึ่ง ในส่วนของ ภาชนะเครื่องดื่มอะไรต่างๆนะคะ อย่างขวดพลาสติกที่บอกเนาะ ก็พยายามที่จะลดการใช้ขวดพลาสติก พกขวดน้ำไปเองนะคะ ที่ไม่ใช่ขวดพลาสติก หรือว่าพวกภาชนะใส่ต่างๆ ปัจจุบันมันจะมี Tupperware แบบที่แบบเป็นแก้วเป็นอะไรเงี้ย ค่อนข้างเยอะ แล้วก็จริงๆใช้งานดีด้วย มันล้างมันออกง่ายกว่า <laughs> Tupperware ที่เป็นพลาสติกนี่ล้างมันออกยากนะคะ หมอผู้มีประสบการณ์ตรงนะคะ ดังนั้นก็ลองปรับเปลี่ยนมาใช้ดูนะคะ ในเรื่องของการสัมผัสทางผิวเนาะ อย่างที่บอกอาจจะพยายามเลี่ยงพวกที่เป็นพวก microbead พวก scrub อะไรต่างๆ นี่ก็น่าจะช่วยได้อย่างหนึ่ง เพราะว่ามันก็มีโอกาสที่จะนำพวก Microplastic นาโนพลาสติกเข้าสู่ร่างกายเราได้นะคะ ดังนั้นหมอก็คิดว่าจริงๆแล้วที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยก็คงอย่างที่บอกแหละนะคะ มีโอกาสแต่ว่ายังไม่สามารถที่จะ confirm ได้จากข้อมูลณปัจจุบัน แต่ถ้าเราลดละการใช้พลาสติก มันก็น่าจะดีกับโลกใบนี้ดีกับสิ่งแวดล้อม แล้วก็อาจจะดีกับสุขภาพของเราด้วยนะคะ หวังว่าสิ่งที่หมอนำมาฝากมาเล่าให้ฟังในวันนี้จะเป็นประโยชน์ ก็ถ้าเกิดว่าใครคิดว่าเป็นประโยชน์นะคะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้หมอแล้วก็ทีมงานหน่อยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะคะ ขอบคุณไทยประกันชีวิตค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ทุกๆวันศุกร์เย็นหมอก็จะมาอัพความรู้ใหม่ๆให้ฟังนะคะ ทุกช่องทางที่คุณฟังอยู่เลยค่ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
Single Being Podcast about living your best single life โดยหมอผิงแพทย์หญิงธิดากานต์ รุจิพัฒนกุล ดีที่อยู่เดี่ยว Presented by ไทยประกันชีวิต